ขอต้อนรับท่านชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต่อยครับมาแล้วครับแะแน่นอนนะอีกไม่กี่วันแล้วครับครัวคุณต่อยยกทัพที่เซ็นท่านเชียงใหม่แอร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้นจีพลหัสนี้แล้วนะครับ23มีนาคมถึง2เมษายนนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดคุณผู้ชมร้านเด็ดร้านดีของข้าวของหวานและที่สำคัญปรุงสดสดใหม่ๆที่หน้าห้างเลยท่านอยู่ในห้างเดินช็อปตบายอันอลย อร่อยจริงๆนะแล้วก็ห่วงเลยนะของนี่เตรียมไปพร้อมหมดไม่มีไม่มีไม่มีทาไปจากกรุงเทพไม่มีนะไปทําที่นั่นใหม่ๆสดๆหมดแล้วก็ครัวคุณต่อยต้องอร่อยอันนี้เป็นมาตรฐานวัตถุดิบเราเนี่ยก่อนจัดงานประมาณวันสองวันเนี่ยวัตถุดิบเราทั้งหมดจะถึงแล้วนะฮะแล้วพอก่อนวันงานเนี่ยครับก็จะเริ่มเตรียมแล้วแล้วพวันงานช่วงเช้ามืดเราเริ่มลงมือคุกเลยครับแล้วก็ พอห้างเปิดแล้วก็ปะได้เลยครับตอนตอนไปมันเป็นนักทุดิบคุณผู้ชมแต่พอหลังจากทำแล้วลงกระทะมันจะไม่นู้สึกสุกต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พออย่างยิ่งขอบคุณจริงๆนะขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับหวังอย่างยิ่งว่าอีกไม่กี่วันนี้เราจะเจอกันเราสามคนไปที่นั่นแน่นอนมาเจอกันหน่อมาเจอรูปกันมาถ่ายรูปอเจอหน้าหน่อยถึงจรูปปีที่แล้วเอามาเทียบกับรูปปีมาเทียบกันเทียบกันครับเอาไปไหนอะจะไปเทียบอะไรไม่ไม่มีอะไรก็ จะทำอะไรกันพิเโตโอ้โหดูเลยฮะเป็นคนน่ารักมากตายไม่จะโชว์เสื้อผ้ารองเท้าโชว์รองเท้าเอางี้ดีกว่าฮะมาดูเรื่องราวของประโยชน์ที่เอามาฝากกันวันนี้ดีกว่าท่านคงเคยได้ยินคำว่าแบล็คเบอร์รี่บ้างแต่ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรวันนี้คุณอ๊อดจะมาพูดให้ฟังถึงประโยชน์ของแบล็คเบอร์รี่ครับมารู้จักกันก่อนดีกว่าครับแบล็คเบอร์รี่เนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีสีม่วงเข้มนะครับมีส่วนประกอบของสารฟลาวานอยด์นะครับที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิดิน สารนี้จะช่วยลดอัตราการเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันในสมองอีกด้วยนะครับผู้ชมเพราะอุดมไปด้วยไบโอฟลาววนอยด์ no นะครับที่มีส่วนช่วยให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงครับมีไขมันแล้วก็มีแคลอรี่ที่ต่ำและเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่ายมีส่วนช่วยในการลดความอ้วนนะครับเนื่องจากว่าแบล็คเบอร์รี่เนี่ยมีน้ำตาลต่ำและช่วยควบคุมน้ำหนักตัวได้ครับ มันจะดมไปด้วยกรดที่เรียกกันว่าแอลลาจิกซึ่งในทางการแพทย์ได้รับการยอมรับว,ว่ามีฤทธิ์ในการช่วยป้องกันโรคมะเร็งรและยังพบว่ากรดชนิดนี้นะครับ มันสามารถจะช่วยจับสารพิษซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งไม่ให้จับกับ DNA ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดลรมะเร็งได้และยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโต,อตอของเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามต่อไปทําให้เซลล์มะเร็งนี้เกิดภาวะที่พูดง่ายๆว่าโอยตายดีกว่าตายตามไปเลยตายตามไปเลยตายไปตามธรรมชาติโดยไม่ทําลายเซลล์ปกตินะฮะใช่ครับเดี๋ยวนี้มันเป็นการค้นพบแบบใหม่เลยครับนี่ท่านจำไว้ดีๆนะมะเร็งกับคาว่า DNA ในการยับยั้งตัวนี้มันกําลัง ได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ครับเดี๋ยวในระหว่างคุณตรงนี้นะฮะเดี๋ยวคุณโกจะทําการปันปนป้นนะครับปั้น <Bad berry S 1> นะครับแบล็คเบอร์รี่นะครับใส่หมดนั่นเลยครับผมนหรอใช่ครับผมมันจะออกมาหวานๆหน่อยระหว่างนี้กขาลริปั่นผมจะพูดตอปนะครับ,รบเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีเนี่ยสูงมากช่วยในการต่อต้านอนุมูลสละในร่างกายและยังมีวิตามินเอวิตามินอ e ีที่ช่วยทําให้เกิดการ เรียกว่าช่วยในการชะลอเรื่องการเกิดการริ้วรอย<ช>บำรุงผิวพรรณของเราให้ดีขึ้นและยังสมานผิวหรือว่าแผลต่างๆให้เราหายเร็วยิ่งขึ้นครับทีนี้หลายๆท่านถามว่าแล้วมันมีวิตามินขนาดไหนแบล็คเบอร์รี่เนี่ยนะฮะเขาจะอุดมไปด้วยวิตามิน B รวมรวิตามิน K แล้วก็วิตามินอื่นๆซึ่งมีส่วนช่วยให้ร่างกายเนี่ยเาผาผลาญคาร์โบไฮเดตโปรตีน oh ate, in, แล้วก็ไขมันมีสารที่เอื้อต่อการมีบุตรนะครับทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงอันนี้ฟังดีๆนะครับ ช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสเปิร์มได้ถึง20%สาเหตุความเสียหายก็อาจจะเกิดมาจากภาวะความเครียดนะครับช่วย,<ล>ยรักษาสมดุลของ,ของฮอร์โมนใช่ไหมใช่ครับช่วยใช่ไหม,มแล้วพอเขารักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศได้อย่างดีเนี่ยเขาก็จะช่วยลดโอกาสการแท้งบุตรในเพศหญิงไม่ต้องตะโกก็ได้เพราะมีโฟเลตที่เป็นตัวช่วยเพิ่มความสมบ,บูรณ์ครับครับผม ไอาการช่วยความสมบูรณ์ที่ว่านี้มันจะช่วยทําให้ตัวอ่อนอะมันมีความสมบูรณ์ขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์น,นะครับใช่ครับเอาแล้วฮะในกะเกษตรเรียบร้อยสำหรับการทําของเรานะครับนี่นะฮะแบล็คเบอร์รี่ปัน่นอันนี้ใส่นมด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับท่านผู้ชมเชื่อไหมมันอร่อยนะครับทไมไม่กินเองผมไม่กินทำเลยอะ่ะรักอ่านไม่อากินตลอดเลยความจริงเอออร่อยอร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้คือเลยจะกลับไป ก็เลยจะไปว่าเขาอยู่คุณผู้ชมครับอันนี้ลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลนี้ใส่ไว้ในเว็บไซต์ของครัวคุณต่อยแต่ที um ่แ hmm. น่ๆครับเพื่อดหัสนี้เราเจอกันนะครับครัวคุณต่อยยกทัพครับที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้นจีนะครับเพื่อเลอดหัสนี้นะฮะ23มีนาคมเราจัดยาวถึง2เมษายนเลยครับอย่าพลาดนะครับไปเจอกับความอร่อยที่นั่นแลวเรา3คนอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่ ไก่อบแพนเดราครับมันอร่อยแตกต่างมันงดงามมากวิธีการปรุงทั้งหมดมันจะออกเป็นสไตล์ยุโรปเพราะกล้าใช้ไก่ครึ่งตัวกับการทำเนี่ยมันเรื่องใหญ่มากนะเชฟครับผมขอหรบมือให้ครับกลัวคุณไป